คลิกเปิดเปิดใหม่คลิกเปิดใหม่ก็ได้ สดุดีบทที่แปดสิบเอ็ดนะครับข้อสิบหก มันกล้องไปไหม พระองค์จะทรง เลี้ยงเขาด้วยข้าวสาลีอย่างดีที่สุด เราจะให้เจ้าพอใจด้วยน้ำผึ้งที่ออกมาจากหินนะครับ นี่เป็นพระคัมภีร์ สดุดีบทที่แปดสิบเอ็ดนะครับมีทั้งหมดสิบหกข้อนะครับนี่เป็นข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อแบ่งปันในเช้านี้ที่ผมอยากจะแบ่งปันพี่น้องชื่อว่าพระเจ้าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอเอเมนไหมครับ บางครั้งเวลาเรามาเชื่อพระเจ้าเราไม่รู้ว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าแบบไหนนะครับ เมื่อเรามีปัญหาเมื่อเรามีความทุกข์ใจเมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นระหว่างทางเราเราเราสงสัยพระเจ้า นะครับ แต่ พระวจนะพระเจ้าเนี่ยเขียนไว้หลายตอนนะครับหนุนใจเราให้รู้ว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าเนี่ยที่ให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอเอเมนไหมครับ ให้หันไปหาคนข้างๆนะครับพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณเสมอ หลายครั้งผมจะบอกแบบนี้ว่าบางคนอธิษฐานแล้วยังไม่ได้รับคำตอบ ถ้าเราไม่ได้รับคำตอบแสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลา มันมีสิ่งที่ดีที่สุดและมีเวลาที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ามีสิ่งที่ดีสุดและเมื่อไหร่ก็ได้แต่เป็นสิ่งที่ดีสุดและเป็นเวลาที่ดีที่สุดด้วย และในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเจ้าพูดถึงเรื่องอาหารนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เวลาพระเจ้าจะสื่อสารเราว่าพระองค์จะดูแลเราเนี่ยพระองค์มักจะพูดถึงเรื่องอาหารอาหารเป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับเมื่อก่อนเป็นหนึ่งในสี่สิ่งที่สำคัญนะครับตอนนี้มันเป็นหนึ่งในหลายอย่างนะครับ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตแท็บเล็ตต่างๆเข้ามานะครับที่ขาดไม่ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อพระเจ้าจะพูดว่าพระองค์รักเรามากขนาดไหนพระองค์ดีกับเรามากขนาดไหนส่วนมากพระองค์จะพูดถึงเรื่องของอาหารนะครับพระองค์จะพูดถึงเรื่องของอาหารมีตอนหนึ่งที่พระเจ้าพูดแบบนี้บอกว่า ถ้าลูกเนี่ยจะขอขนมปังไม่มีพ่อแม่คนไหนจะให้ก้อนหินถ้าลูกขอไข่นะครับไม่มีใครให้อ่า อะไรนะถ้าขอถ้าขอปลาจะไม่ให้งูขอไข่จะไม่ให้แมงป่องนะครับหมายความว่าพระเจ้าจะพูดถึงเรื่องอาหารแต่พระเจ้าก็จะสรุปบอกว่า แท้ที่จริงแล้วพระบิดาของเราดีกว่าพ่อในโลกนี้อีกพระองค์จะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราทั้งหลายอย่างแน่นอน พี่น้องในพระวจนะพระเจ้าเนี่ยถ้าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าเราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้า ที่มีความปรารถนาดีสำหรับชีวิตของเราเอเมนไหมครับ หลายครั้งเมื่อเราดำเนินกับพระเจ้าเมื่อเราติดตามพระเจ้าเวลาที่เราจะฟังพระเจ้าโดยส่วนมากถ้าพี่น้องเข้าใจว่าพระเจ้าเป็นใครจริงๆพี่น้องจะใส่ใจกับสิ่งที่พระองค์จะนำ นะครับและหลายครั้งเวลาที่พระเจ้านำพี่น้อง พี่น้องไม่รู้พระเจ้านำ บางครั้งเวลาพี่น้องสมมติพี่น้องจะซื้อแท็บเล็ต จะเอาเงินไปจ่ายอยู่แล้วแต่ข้างในมันเกิดความรู้สึกวุ่นวายไม่สบายใจมันไม่รู้สึกโอเคนะครับ ถ้าความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นแสดงว่าพระเจ้ากำลังสื่อสารกับเราว่าไม่ใช่ พี่น้องเข้าใจไหมครับ ถ้าพี่น้องจะไปทำอันนี้จะไปงานนี้จะลงทุนตัวนี้และเกิดความวุ่นวายใจมันไม่สงบ ใจของเราเนี่ยมันควรเป็นเหมือนน้ำนิ่งนะครับ นี่เป็นวิธีการนำอย่างหนึ่งของพระเจ้า และถ้าพี่น้องไม่ฟังเสียงที่พระเจ้านะครับนำพี่น้องพี่น้องจะพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าสมมติว่าพี่น้องชอบคนนี้รักคนนี้จะแต่งงานกับคนนี้แต่ข้างในมันไม่นิ่ง มันไม่รู้สึกว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีคนมาถามภรรยาผมว่า พี่คะ หนูชอบคนนี้ค่ะพี่คิดว่าใช่ไหม ภรรยาผมตอบว่าไม่ใช่ แล้วก็คนนั้นก็เลยถามต่อว่าพี่ไม่จะไปอธิษฐานหน่อยหรือคะว่าทำไมใช่หรือไม่ใช่ ภรรยาบอกว่าน้องความเชื่อคือความแน่ใจ ถ้าคนไหนใช่เนี่ยมันจะ มันจะแน่ใจมันจะมั่นใจมันจะไม่เกิดคำถามไม่ต้องมาถามคนอื่นหรอกว่าใช่ไม่ใช่ข้างในมันจะมั่นใจเอเมนไหมครับนี่เป็นขั้นแรกนะครับของการที่เราจะรู้ว่าพระเจ้านำเราและในพระวจนะพระเจ้าสดุดีแปดสิบเอ็ดเนี่ยเรื่องราวเนื้อหาก็คือว่าพระเจ้านำเขา แต่เขาไม่ฟัง พระเจ้าบอกว่าให้ฟังสิถ้าฟังเนี่ยเจ้าจะได้สิ่งที่ดีที่สุด และในข้อที่แปดสิบเอ็ดข้อสิบหกนี้พระวจนะพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงเขาด้วยข้าวสาลีอย่างดีที่ดีที่สุดเอเมนไหมครับพี่น้อง เวลาพี่น้องจะพาคนไปเลี้ยงอาหารเนี่ยพี่น้องจะพาไปร้านไหนครับ ร้านที่ดีที่สุดใช่ไหมครับที่เราคิดว่าอาหารยอดเยี่ยมที่สุดนะครับราคาคุ้มค่าที่สุดสะอาดที่สุดใช่ไหมครับ พระเจ้าก็เหมือนกันพระองค์อยากจะดูแลเราอย่างดีที่สุดในอิสราเอลนั้นมีข้าวนะแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆอยู่สองแบบก็คือข้าวสาลีกับข้าวบาลาลีพี่น้องเคยได้ยินไหมเวลาอ่านพระคัมภีร์นะครับจะพูดถึงข้าวสาลีกับข้าวบาลาลีก็คือมีอยู่สองแบบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเรานี่มีหลายแบบมีข้าวหอมมะลิข้าวเสาไห้ใช่ไหมครับข้าวเขี้ยวงูข้าวอะไรสารพัดแต่ในอิสราเอลเนี่ยมีอยู่สองอย่างหลักๆก็คือข้าวสาลีกับข้าวบาลาลี แบ่งง่ายๆเลยคือข้าวสาลีเป็นข้าวดี ข้าวบาลีเนี่ยเป็นข้าวหยาบ เป็นข้าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเวลาเขามาทำขนมปังเนี่ยขนมปังราคาถูกจะทำจากข้าวบาลี บาลีนะครับแต่ขนมปังดีเนี่ยจะทำจากข้าวสาลี ฉะนั้นข้าวสาลีเนี่ยเป็นข้าวคุณภาพสูงเทียบกับไทยก็คือข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมมากๆนะครับเวลาได้กลิ่นข้าวก็ยังหอมเลยประมาณนั้นนะครับพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะเลี้ยงเราด้วยข้าวสาลีแต่ไม่ใช่ข้าวสาลีทั้งหลายเพราะข้าวสาลีอย่างดีที่สุด เอเมนไหมพี่น้อง เป็นพระทัยของพระเจ้าเป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่พระองค์อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกของพระองค์ แต่เราจะรับสิ่งที่ดีที่สุดอย่างนั้นได้อย่างไรด้วยการที่เราฟังพระองค์เพราะว่าพระคัมภีร์บอกพระเจ้าจะนำเราไปสดุดียี่สิบสามข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะนะครับพระองค์จะไม่ให้ข้าพเจ้าขัดสนพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปยัง ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบใช่ไหมครับ พระคัมภีร์เนี่ยพูดชัดเจนนะครับว่าเมื่อพระเจ้าจะนำชีวิตเราพระองค์จะนำเราไปถึงสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา มีหลายคนตามหานะครับพระเจ้า อยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดูแลเราที่จะนำพาเราที่จะช่วยเหลือชีวิตเราที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขที่จะให้เรามีครอบครัวที่มีความสุข ไม่มีไม่มีพระอื่นใดในโลกนะครับเป็นเหมือนพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าที่เรียกตัวเองว่าเป็นพ่อของเราเอเมนไหมครับพี่น้อง และพระองค์มีความตั้งใจมีเป้าหมายดีสำหรับเราทั้งหลายแต่ละคน บางครั้งพระเจ้าไม่ให้เราได้งานนี้ แต่พระองค์อยากให้เราได้อีกงานหนึ่ง ซึ่งงานแรกนี่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่งานต่อไปเนี่ยดีที่สุดถ้าพี่น้องถูกปฏิเสธ เขาไม่รับเราอย่าเสียใจครับ ถ้าเขาไม่รับเราแสดงว่างานนั้นไม่ดีพอเอเมนไหม ถ้าชอบคนนี้แล้วเขาไม่ชอบเราขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าใส่ใจบางอย่างที่ให้คนนั้นไม่ชอบเราเพราะว่าเขาไม่ไม่ดีพอครับมีคนที่ดีที่สุดที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เอเมนไหมครับ สำหรับเราที่เป็นพ่อเป็นแม่นะครับเราอยากให้ลูกเราแต่งงานกับคนที่ดีที่สุดเอเมนไหม ถ้าเรามีลูกชายเราอยากให้ลูกสะใภ้ที่ดีที่สุดถ้ามีลูกสาวเราอยากให้ลูกเขยที่ดีที่สุด และพระเจ้าก็เหมือนกันพี่น้องพระเจ้า หลายครั้งเวลามีหลายคนกังวลกระวายใจว่าเออลูกเราไปชอบคนนี้เราไม่ชอบคนนี้แล้วพระเจ้าจะช่วยเราไหมจะอธิษฐานพระเจ้าจะตอบไหมพี่น้องคำตอบก็คือว่าถ้าเราเองที่เป็นมนุษย์เรายังไม่ชอบเลย และพระเจ้าที่บนสวรรค์นะพระองค์จะชอบได้ยังไง ถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่ดีถ้าเรามองว่าไม่ดีหรือเราอาจจะอคติถ้าเขาไม่ดีในสายตาของเราหรืออาจจะดีมากในสายตาพระเจ้าไม่แน่ใจแต่ในในที่สุดแล้วถ้าพี่น้องมองถูกว่าคนนี้ไม่ดีพี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าก็จะไม่ให้คนนี้แน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระองค์อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดเอเมนไหม มีคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังนะครับเขาบอกว่า คือคนที่เขาห่วงใยเนี่ยมีแฟนนะครับ แล้วก็ดูเหมือนเขาจะรักกันจะโอ้โหมันเหมือนจะแต่งงานกันแต่สุดท้ายเมื่อเขาอธิษฐานเผื่อปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไปชอบผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แล้วก็แต่งกับคนนั้นไปเลย นะทำให้คนนี้เขาก็ไม่ได้แต่งกับคนผู้ชายคนนี้ พระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่เป็นแบบนั้นพี่น้องพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการแทรกแซงเอเมนไหมครับ สิ่งที่เราคิดว่าแน่นอนในสายตาของเราพระเจ้าแทรกได้ ตอนที่ ฮามานนะครับจะฆ่าโมรเดคัยพระเจ้ามาแทรกแซงในคืนนั้นหลังจากนั้นเกมพลิกนะครับเหมือนโดมิโนเลยพลิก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 สุดท้าย นะครับฮามานตายโมรเดคัยขึ้นครองราชย์นะครับเป็นตำแหน่งของเขาแทน พี่น้องพระเจ้าเนี่ยพระองค์บอกพระองค์จะให้ข้าวพระองค์เปรียบเทียบว่าพระองค์จะให้ข้าวสาลีนะครับและเป็นข้าวสาลีดีที่สุด ข้าวสาลีจะมีหลายเกรดเหมือนกันแต่เกรดที่ดีที่สุดจะมีราคาแพงที่สุด make sense ไหมครับ นะครับก็คืออะไรที่ดีที่สุดก็จะราคาแพงที่สุดพระเจ้าเนี่ยพระองค์สเปคบอกว่าพระองค์ให้เรามีข้าวสาลีและข้าวสาลีที่ดีที่สุดด้วย แต่เงื่อนไขในพระคัมภีร์สดุดีแปดสิบเอ็ดนี้ก็คือฟังนะครับ เราต้องฟังพระเจ้าที่จะนำพาเราไป หลายครั้งเนี่ย สิ่งที่เราเดินไปเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะดีแต่ถ้าพระเจ้านำพาเราแล้วมันจะดีเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าทางบางทางเนี่ยดูเหมือนดีแต่สิ้นสุดที่ความ มรณานะครับ แต่ทางของพระเจ้าไม่เหมือนกันแม้ว่าเริ่มต้นอาจจะดูไม่ดีแต่สุดท้ายจบ ดีครับเอเมนไหมและดีที่สุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าบอกว่า ข้อต่อมาเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าเขียนบอกว่าเราจะให้เจ้าพอใจด้วยน้ำผึ้งที่มาจากหินนะครับพี่น้องเข้าใจว่าน้ำผึ้งที่มาจากหินไหมครับบางคนอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่เข้าใจเลยมันหมายความว่าไงน้ำผึ้งที่มาจากหิน คือผึ้งในปาเลสไตน์เนี่ยจะทำรังนะครับในที่ที่ที่เป็นโพรง อย่างเช่นสิงโตตายเนี่ยใช่ไหมก็ไปทำรังในสิงโตนะที่ที่ แซมสันไปเอามานะครับและมันจะในแผ่นดินปาเลสไตน์มันจะมีสิ่งที่เป็นซอกหินนะครับเขาเข้าใจไหมครับเหมือนจะมีหินแล้วมีผาแล้วก็มีซอก ซอกบางซอกเนี่ยใหญ่นะครับซอกบางซอกเนี่ยเล็กมีครั้งหนึ่งโมเสสบอกขอเห็นพระเจ้าหน่อยพระเจ้าบอกไปหลบในซอกหิน และพระเจ้าจะผ่านไปนะครับแต่มันจะมีซอกหินบางซอกเนี่ยที่ผึ้งเนี่ยเข้าไปทำรังนะครับเข้าไปทำรังอยู่ในซอก ผึ้งเนี่ยฉลาดอยู่นะครับทำรังบนต้นไม้เนี่ยหมีมันมาเอาได้นะครับคือสัตว์ที่ชอบกินน้ำผึ้งเนี่ยคือหมีเนี่ยจะเอามือล้วงเข้าไปนะครับ ไปเอารังผึ้งมาแล้วกินน้ำผึ้ง แต่ว่า ผึ้งที่มัน มีประสบการณ์ก็จะไปสร้างรังนะอยู่ในซอกนะครับที่ มือหมีเข้าไม่ได้ นะครับแต่มือคนเข้าได้ครับ พี่น้องเข้าใจไหมมันมีซอกบางซอกที่มือหมีเข้าไม่ได้แต่มือคนเข้าได้ พระเจ้าเนี่ยพูดประโยคนี้เพื่อจะบอกว่าพระองค์เนี่ยจะให้เราพอใจนะครับพระองค์จะให้เราพอใจมีคนมาถามว่าพี่ครับถ้าสมมุติว่าเราตามพระเจ้าเนี่ยพระองค์จะประทานภรรยาที่เราไม่ชอบให้ไหมครับ <laughs> เคยได้ยินไหมวัยรุ่นเนี่ยถ้าเราอธิษฐานแล้วเราให้เป็นไปตามพระทัยหนูไม่กล้าอธิษฐานเลยครับว่าให้เป็นไปตามพระทัยพระองค์หนูกลัวไม่หล่อค่ะ พี่น้องครับ พระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราเอเมนไหมครับ แม้ว่าบางครั้งในมุมมองของเราเราคิดว่าไม่ดีที่สุด สามีคนนี้ไม่ดีที่สุดภรรยาคนนี้ไม่ดีที่สุดงานนี้ไม่ดีที่สุดอะไรไม่ดีที่สุดแต่พี่น้องรู้ไหมครับถ้าพี่น้อง ผ่านไปนานๆพี่น้องจะพบว่าดีที่สุด เพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่คิดวันนี้เมื่อวานนี้พรุ่งนี้แต่พระเจ้าคิดล่วงหน้าไปจนถึงสุดท้ายเลยครับและพระองค์เลือกดีที่สุดให้กับเราเอเมนไหมพี่น้อง ในชีวิตของเราก็เหมือนกัน พระเจ้าเนี่ยเมื่อพระคัมภีร์พูดถึงว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันหมายความว่า สิ่งที่เป็นของเราอ่ะคนอื่นจะเอาไปไม่ได้เอเมนไหมพี่น้อง สิ่งที่เป็นของเราคนอื่นจะเอาไปไม่ได้ พระเจ้าเนี่ยจะปกป้องสิ่งนั้นไว้เหมือนกับอยู่ในซอกหิน หมีจะมาเอารังผึ้งไม่ได้ พระเจ้าปกป้องไว้อยู่ข้างใน เอเมนไหมพี่น้อง พระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่แบบนั้นตอนนี้บางทีนะครับ งานที่เราต้องการตำแหน่งที่เราได้อยากได้เนี่ยมีคนอยากได้มากแต่พระเจ้าปกป้องไว้ นะ ไม่ให้ไม่ให้มีใครได้ไปบางทีคนที่จะอยู่ตำแหน่งนี้ที่ที่กำลังจะลาออกเขาไม่ลาออกสักทีเหตุผลก็คือว่ารอเรา ทันทีที่เขาลาออกปุ๊บ จะเป็นช่วงที่เราเข้าไปสมัครพอดี ถ้ามันออกก่อนหน้านี้เราจะไม่ได้งานนั้น พระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่รู้พระองค์จะปกป้อง มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าตอนที่เขาจะเจิมกษัตริย์นะครับ ดาวิดนะครับแล้วก็มีลูกหลายคนมา แล้วก็ซามูเอลเนี่ยจะเทน้ำมันเห็นเอลีอับจะเทน้ำมันให้เอลีอับพระเจ้าบอกว่าช้าก่อน ไม่ใช่คนนี้ คนที่สองมาคนที่สามมาคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกคนที่เจ็ด มีคนเนี่ยมาลองจะรับตำแหน่งเนี่ยถึงเจ็ดคนพระเจ้าบอกไม่ใช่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  เจสซีก็แปลกใจมากทำไม ก็มากันหมดแล้วก็เลยถามนะครับ ก็เลยถามว่า มีไหมซามูเอลถามว่ามีลูกอีกคนหนึ่งไหม เจสซีก็บอกว่ามีมีอีกคนหนึ่งแต่ไม่คิดว่าคนนี้น่าจะใช่ ไม่คิดว่าน่าจะใช่ พระพระเจ้าบอกซามูเอลบอกว่า ให้เจิมคนที่ที่เหลืออยู่นี่แหละซามูเอลก็บอกว่าเราจะไม่นั่งจนกว่าคนสุดท้ายจะมา พอคนสุดท้ายมาพี่น้องน้ำมันไหลครับเทฟืบน้ำมันลงมา และดาวิดได้ถูกเลือกเป็นกษัตริย์ อะไรที่พระเจ้าตั้งใจไว้ อะไรที่พระเจ้าเลือกไว้ ยังไงก็ต้องเป็นแบบนั้นเอเมนไหมพี่น้อง ถ้ามีคนมาจีบแฟนเรา ต้องเครียดไหมครับ ไม่ต้องเครียดครับเพราะว่าถ้าเขาเป็นแฟนเราใครก็เอาไปไม่ได้เอเมนไหมครับมันตีตาไว้งานเหมือนกันมีคนแย่งงานเยอะแยะพี่น้อง มีมีคนหนึ่งถามผมบอกว่าพี่ครับ อ่าพี่คะไม่ใช่พี่ครับพี่คะ ผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายเป็นสองเท่าผู้ชายมีน้อยกว่าเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วหนูจะมีโอกาสได้แต่งงานไหมคะ ผมก็เลยถามว่าหนูอยากได้กี่คนล่ะคะ เขาบอกว่าอยากได้คนเดียวโอ้คนเดียวสบายมากเพราะว่าไอ้ที่ครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยมันมีตั้งหลายคนพระเจ้าสงวนไว้หนึ่งคนแน่นอน พี่น้องเข้าใจไหมครับเพราะหลายเขาเราคิดเป็นสถิติโอ้โหผู้ชายมีเป็นน้อยเป็นกว่าเป็นสองเท่านะครับผู้หญิงเป็นสองเท่าของผู้ชายฉะนั้นโอกาสตัวเลือกเราจะไม่มีพี่น้อง พี่น้องต้องการแค่คนเดียว และพระเจ้าเองสงวนคนนั้นไว้ให้เอเมนไหมครับ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะให้เราพอใจด้วยน้ำผึ้งที่ออกมาจากหินผมจะบอกน้องหลายคนบอกว่าสังเกตไหมพระคัมภีร์บอกว่าซาราสวยมาก ซาราสวยมากจนกษัตริย์ฟาโรห์และกษัตริย์อบิเมเลกอยากเอาไปแต่งงานด้วย อิสอัคต้องโกหกบอกว่าภรรยานี้เป็นน้องสาว <laughs> ยาโคบบอกว่าราเชลสวยมากนะครับสวยเหมือนนางงามจักรวาลเลย และทุกคนนะครับพี่น้อง เมื่อพระเจ้าเลือกอะไรให้เราพระองค์เลือกดีที่สุดเอเมนไหมครับ บางคนบอกว่าอาจารย์แต่ที่แต่งงานด้วยมันไม่สวยที่สุดพี่น้องแสดงว่ายังมองไม่ดีมองให้ดีพอจ้องให้นานพอจะรู้ว่าเขาดีที่สุดเอเมนไหมครับ พระวจนะพระเจ้าเนี่ยพระองค์บอกว่าพระองค์จะให้น้ำผึ้งที่ออกมาจากหินนะครับหินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แข็งแกร่ง นะครับและเรา และเราเนี่ย รู้ว่าพระเจ้าเองปกป้องสิ่งที่ดีสำหรับเรา เมื่อพระเจ้าพูดถึงน้ำผึ้งนะพี่น้องนะครับเมื่อพระเจ้าพูดถึงน้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยเป็นภาพนะครับของสิ่งดี ที่มันสกัดมาจากผึ้งนะครับสะสมน้ำหอมน้ำหวานทั้งหลายมารวมกันแล้วก็กลั่นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เช่นเดียวกันสิ่งที่พระเจ้าหวังเพื่อเรา ตั้งใจเพื่อเราพระองค์อยากให้สิ่งที่ดีกับเราและเป็นสิ่งดีที่พระเจ้าเก็บไว้เพื่อเราเอเมนไหมพี่น้อง หลายครั้งการทดสอบของคริสเตียนก็คือว่าขณะที่เรารอ สิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้าเราขาดความเชื่อ มารซาตานเนี่ยมันฉลาดมันจะเข้ามานะครับมายุเรามาแย่เรามาหลอกเราในสถานการณ์ต่างๆให้เราเกิดความรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ดีพระเจ้าไม่รักเราพระองค์จะไม่ช่วยเราพระองค์ไม่ได้เตรียมสิ่งดีที่สุดให้สำหรับเราหรอก และปัญหาก็คือว่าคริสเตียนเชื่อตาม ถ้าเราเชื่อพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราเชื่ออะไรเราก็ได้ ได้สิ่งนั้น พี่น้องเราต้องใคร่ครวญพระคัมภีร์ตอนนี้เข้ามาในใจของเรา พูดกับตัวเองบ่อยๆว่าพระเจ้าให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ พระองค์เมื่อพระเจ้านำพาชีวิตเราสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้เราจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ พระเจ้าเนี่ยไม่มีแบบว่าพาเราไปทุ่งหญ้าที่แห้งไปหมดแล้ว พาไปแหล่งน้ำที่มันแห้งขอดไม่มี พระเจ้าเป็นพระเจ้าแบบนั้นที่มีความคาดหวังในสิ่งที่ดีสำหรับเราเอเมนไหมครับ เช้านี้ผมตื่นมาผมดูคำพยานอันหนึ่งผมประทับใจมากเป็นผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งครับเขาแต่งงานกันแล้วก็เขามาเชื่อพระเจ้า เหตุผลที่เขาเชื่อพระเจ้าเพราะลูกเขาเนี่ยเป็นโรคคออ่อนก็คือคอเนี่ยมันจะพับนะครับเด็กเกิดมาแล้วคอไม่แข็งจะพับลงตลอด และเขาก็มีคนแนะนำพระเจ้าว่าเขาอธิษฐานพระเจ้าหลังจากนั้นเด็กเนี่ยเมื่ออธิษฐานเสร็จเด็กคอตั้งขึ้นมา แล้วก็ไม่เป็นโรคคอพับอีกเลย เขาก็มีความศรัทธาในพระเจ้ามากๆเพราะลูกลูกของเขาที่พระเจ้ารักษา แล้วก็ติดตามพระเจ้าแต่ปัญหาหนึ่งเขาบอกว่าในชีวิตของเขาอ่ะ เขามีเขามีปัญหาตลอดก็คือมีปัญหาเรื่องการเงินตั้งเขาบอกว่าไม่เคยพบคำว่าสบาย ตั้งแต่เล็กมาลำบากทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมาจากครอบครัวที่ยากจน และมาแต่งงานกัน และเมื่อแต่งงานกันเขาบอกว่ามันมีภาระหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็ชีวิตมันดูยากลำบาก แต่เนื่องจากเขามีประสบการณ์ว่าพระเจ้ารักษาลูกของเขาอย่างอัศจรรย์เขาเชื่อในพระเจ้าองค์นี้และเชื่อพระคำพระเจ้าเชื่อพระสัญญาของพระเจ้า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นมีประสบการณ์จากพระเจ้า เขาบอกว่าวันหนึ่งขณะที่สามีไปทำงานแล้วก็เบิกค่าแรงไม่ได้วันนั้นแล้วก็กลับบ้านมาภรรยาค้าขายกล้วยปิ้งก็ไม่ไม่ ไม่คือมีคนมาเก็บหนี้รายวันนะไม่เหลืออะไร ที่เหลือก็คือข้าวเหนียวห่อเดียว แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เราสองคนทำคือเรามาที่บ้านแล้วเราสามพ่อแม่ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้าวเหนียวห่อนั้น แล้วก็กินข้าวเหนียว เมื่อเขาเริ่มต้นทำอย่างนี้เมื่อเขาเริ่มเชื่อว่าพระเจ้าดีพระองค์ดีพี่น้องสถานการณ์เริ่มเปลี่ยน วันหนึ่งมีมีลุงคนหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามบ้านเขาบอกว่าเป็นเป็นลุงที่สามีเนี่ยมักถ้ามีปัญหาจะมักไปหาคนนี้ไปขอการช่วยเหลือยืมเงิน ก็ไปไปยืมเงินนั่นแหละ แล้วก็คุณลุงคนนี้เขาถามว่า ชีวิตเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยเห็นไปโบสถ์ทุกอาทิตย์เลยอ่ะครอบครัวเดินทางไปโบสถ์ทุกอาทิตย์เลยชีวิตเป็นยังไง แล้วก็คนนี้ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า ทำงานรับจ้างนะ ก่อสร้างปรับปรุงบ้านต้อง เอ่อเช่ารถนะครับทุกวันต้องเช่ารถแล้วก็พาคนงานไปไปทำงานก็ใช้เงินประมาณวันละพันบาท คุณลุงคนนี้เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ฉันรู้สึกมีภาระใจ ครอบครัวเธอ ไปดูรถให้ไปดูรถแล้วก็ไปออกรถเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้ เขาบอกว่าไม่ใช่ญาติกันนะ ไม่ใช่ญาติกันไม่ใช่เพื่อนกันด้วยเป็นแค่คนแถวบ้าน แล้วเขาก็ได้ถอยรถมาแล้วก็ไปเริ่มทำงานตั้งแต่เขาถอยรถมาพี่น้องพระเจ้าเริ่มอวยพรเขาบอกว่าจากรายได้เป็นร้อยเนี่ยกลายเป็นพันจากพันกลายเป็นหมื่นจากหมื่นกลายเป็นแสนจากแสนกลายเป็นล้าน ทุกวันนี้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป พี่น้อง ความเข้าใจของเราที่มีกับพระเจ้าคือความเชื่อ ถ้าพี่น้องมีความเชื่อว่าพระเจ้าหวังดี หลายครั้งเราทุกข์ใจหลายครั้งเรากังวลกวายใจหลายครั้งเรามีความกลัวเหตุผลเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่แสนดีเอเมนไหมถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่แสนดีเราจะรู้ว่าแม้สถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามพระเจ้าดีเสมอและพระองค์จะให้สิ่งที่ดีในชีวิตของเราให้เราตามพระองค์ให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระองค์พี่น้องถ้าวันนี้สิ่งที่พี่น้องรอยังไม่มา อยากจะบอกว่าเพราะมันดีมากมันเลยใช้เวลาหน่อยเอเมนเลย และถ้าพี่น้องมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่รู้ว่าปัญหานั้นมันเป็นปัญหา แต่พระองค์รู้ว่าปัญหานั้นมันจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราเอเมนไหมบางครั้งเราพบเพื่อนแท้ในปัญหา เราจะพบว่าไอ้เพื่อนที่เราคบมานานไม่ใช่เพื่อนตอนที่เรามีปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาเกิดขึ้นมันยังแสดงท่าทีเป็นเพื่อนเราอยู่แต่ตอนที่มีปัญหาเกิดขึ้นเรารู้ว่าไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนจริง และบางคนที่เราคิดว่าไอ้คนนี้ไม่ใช่เพื่อนเราเราจะพบว่าไอ้คนที่คนที่ยื่นมือเข้ามาเนี่ยเป็นเพื่อนที่แท้จริงที่เราไม่คิดว่าคนนี้เป็นเพื่อน พี่น้องทุกสถานการณ์ในชีวิตของพี่น้อง มีเหตุผล และหลายครั้งพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เพราะเราคิดตามมุมมองของเราบางคนขอบคุณไม่ได้พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าไม่ได้สำหรับสามี แต่เรารู้ไหมครับว่าแท้ที่จริงพระเจ้านำสามีที่ดีที่สุดมาให้เราบางทีเราขอบคุณพระเจ้าไม่ได้สำหรับภรรยาขอบคุณพระเจ้าไม่ได้สำหรับลูกขอบคุณพระเจ้าไม่ได้สำหรับพ่อหรือแม่เราแต่รู้ไหมครับว่าพระเจ้าเป็นคนนำสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา หลายครั้งเราเรามองและเราขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เพราะเราเปรียบเทียบสิ่งที่เรามีกับคนอื่น แค่นั้น แต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าพระเจ้านั้นรักเราและพระองค์เตรียมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราเสมอนะครับให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ในเช้านี้ผมอยากให้เราอธิษฐานถ้า ถ้าเราเคยสงสัยในความดีและความรักของพระเจ้า ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ถ้าเรามีความกลัวความกังวล สำหรับอนาคต บางคนกลัวจะสูญเสีย บางคนกลัวลูกจะป่วยบางคนกลัวลูกจะคบคนไม่ดี บางคนกลัว อนาคต บางคนกลัวว่าลูก ที่เรารักจะไปแต่งงานกับคนที่ไม่ดี แต่พี่น้อง ให้เรามีความเชื่อและอธิษฐาน เรารักลูกของเรามากขนาดไหนพระเจ้ารักลูกของเรามากกว่าเป็นร้อยเท่า เราห่วงลูกของเรามากขนาดไหนพระเจ้าห่วงลูกของเรามากกว่าเป็นร้อยเท่า เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะทำงาน เราอยากจะมีครอบครัวที่ดีพระเจ้ารู้พระองค์รู้มากกว่าเป็นร้อยเท่า บางครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็น ส่วนที่สำคัญในชีวิตของเราที่พระเจ้าต้องอนุญาต เพื่อจะนำเราที่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นกับพระองค์ เพื่อเราจะรู้จักความดีของพระเจ้ามากกว่าที่เราเคยเป็น ในเช้านี้ให้เราบอกพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์บอกว่าให้ยอมรับรู้พระองค์ในทุกทาง ลูกอยากจะยอมรับรู้พระองค์ในทุกทาง ขอพระองค์นำพาชีวิตของลูก ขอพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความเชื่อว่าพระเจ้ารักเราที่สุด และพระองค์เลือกสิ่งที่ดีสุดสำหรับเราเสมอ ขอพระเจ้าให้เรามีใจแห่งการขอบคุณพระเจ้าที่จะขอบคุณพระองค์สำหรับทุกอย่าง ที่เรามี ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ในนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตข้าพระองค์อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะเปิดตาเราที่จะเห็น สิ่งดีมากมายที่พระเจ้าได้ใส่ไว้ในชีวิตของเรา และขอพระเจ้าให้เรามีความเชื่อ ในตัวพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่แสนดีพระองค์ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราเสมอ ข้าแต่พระเจ้าและในเช้าวันนี้ข้าพระองค์อธิษฐานที่ความเชื่อนี้มันจะไม่ใช่เป็นความพยายามแต่มันจะเป็นความเข้าใจมันเป็นการหยั่งรู้ที่เกิดขึ้นที่พระเจ้าให้เรารู้ในความรักของพระองค์และความดีของพระองค์ ขอพระเจ้ายกโทษถ้าเราเคยรู้สึกท้อแท้ใจ เคยกังวลเคยกลัวเคยต่อว่าพระเจ้า เคยรู้สึก อยากจะไปพึ่งสิ่งอื่น ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ เราร่วมกันเรากลับใจ และขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรารู้จักพระองค์อย่างที่พระองค์เป็นพระองค์เจ้าข้า และขอพระเจ้าทรงพลิกสถานการณ์ในชีวิตของเราในเช้าวันนี้ ให้มีเหตุการณ์ต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราให้เราได้รู้ว่า พระเจ้านั้นเป็น เหมือนเดิมวานนี้วานนี้แล้วก็สืบสืบไปเป็นนิจเราขอบคุณพระองค์และอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน